ตอนที่ สิบห้า พี่น้องในหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนที่สอง นักเรียนส่วนใหญ่ของสถาบันเอิญจะพักอยู่ในสถาบันเป็นเวลาหลายสิบปี ดังนั้นตามปกติพอจบออกไปเพื่อนร่วมหอพักจะสนิทกันมาก แม้ว่าเยลเรโนลินเล่และจอร์จทุกคนจะดูเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าเด็กในวัยเดียวกัน แต่จิตใจของพวกเขายังคงเป็นเด็กอยู่ดี หลังจากสนทนากันเป็นเวลาสั้นๆแล้ว พวกเขาทั้งสี่คนก็เพิ่มความสนิทกันมากขึ้น ทุกคนเรามาใช้เวลาทำความรู้จักพื้นที่สถานศึกษาของเราให้ดีขึ้นกันเถอะ คืนนี้ ข้าจะเลี้ยงมื้อค่ำทุกคนฮ่าฮ่า เยบอกพูดอย่างกระตือรือร้น หมอนี่มีบัตรเวทแก้ว ถ้าเราไม่ฉวยประโยชน์จากเขา แล้วเราจะไปฉวยประโยชน์จากใครได้ล่ะ เรโนหัวเราะ จอร์จและลินเล่ยังคงเป็นเด็กทั้งคู่ และแล้วพวกเขาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ทันที จี๊ดจี๊ด ทันใดนั้นเอง หนูเงาน้อยบีบีโผล่หัวออกมาจากเสื้อของลินเล่ มันเพิ่งตื่นขึ้นหนูเงาน้อย รู้สึกเหงาดังนั้น มันจึงโผล่ศีรษะออกมา โหอะไรล่ะนั่น เรโนสะดุ้งหยงจนตัวลอย บีบี เจ้าตื่นแล้วเหรอ ลินเล่หัวเราะขณะที่เขาลูบหัวน้อยๆของบีบี บีบีหลับตาอย่างพอใจ และจากนั้นก็ลืมตาจ้องมองเรโน เยล และจอร์จจมูกน้อยๆของมันแค่นคำรามสามครั้ง ราวกับว่ามันดูถูกพวกเขา อสูรเวทมันคือ อสูรเวทข้าเคยดูมาจากในหนังสือ เยลตะโกนลั่นทันที ลินเล่เจ้ามีเพื่อนเป็นอสูรเวทด้วยเหรอ เรโนกับจอร์จยังคงตกใจ พวกเขายังเป็นเด็กทุกคน หนึ่งในพวกเขาจะทำให้อสูรเวทยอมรับพวกเขาได้ยังไง บีบียังเป็นลูกอสูรเวท ข้าแค่ให้อาหารมันก็เลยทำให้มันชอบข้าดังนั้น ข้าก็เลยทำสัญญาผูกพันวิญญาณกับมัน ลินเล่หัวเราะ สวรรค์มาโปรดนั่นเป็นอสูรเวทตัวหนึ่งเชียวนะ ลินเล่เจ้านักช่างน่ากลัวจริงๆ ข้าเคยฝันว่าจะมีอสูรเวทสักตัวตั้งแต่ข้ายังเด็ก เยลจ้องดูบีบีตาของเขาเป็นประกาย แม้ว่าข้าจะมีม้วนทำสัญญาผูกวิญญาณ แต่ข้าไม่มีความสามารถบังคับให้อสูรเวทยอมรับข้าได้ เยลพูดด้วยน้ำเสียงหดหู่ เจ้าไม่อาจกำราบอสูรเวทได้เหรอ แม้แต่ลูกอสูรเวทก็ไม่ได้เหรอ ลินเล่หัวเราะ เยละสายหน้า ข้ายังไม่ได้เป็นจอมเวทแม้แต่ระดับหนึ่งด้วยซ้ำ ดูจากพลังข้าแล้วบางทีข้าคงฝึกได้แค่อสูรเวทระดับหนึ่งหรือระดับสอง แต่ข้าจะเอาอสูรอ่อนแออย่างนั้นไปทำอะไรได้ และลูกอ่อนอสูรเวทระดับเจ็ดหรือระดับแปดมันหาพบได้ยาก ยิ่งกว่านั้นลูกอสูรเวทเหล่านั้นยังมีพลังมากกว่าข้าต่อให้เป็นลูกอ่อนของมันก็ตาม ลินเล่ลอบเห็นพ้องด้วยกับเขา หนูเงาน้อยบีบีในปัจจุบันนี้แข็งแกร่งในระดับอสูรเวทระดับห้า มันแข็งแกร่งกว่าลินเล่มากนัก แต่ได้อยู่ร่วมกับบีบีมาครึ่งปี เขาบอกได้ว่าบีบีไม่โตขึ้นเลยแม้แต่น้อย นี่คือสิ่งที่ทำให้ทั้งลินเล่และเดลินโคเวิร์ตสับสน ลินเล่เจ้าหนูเงาตัวนี้ชื่อบีบีใช่ไหม ให้ข้าอุ้มมันหน่อยได้หรือเปล่า บีบี เจ้าว่ายังไง ทันใดนั้นลินเล่ถามบีบีผ่านการเชื่อมโยงทางวิญญาณ ไม่ไม่มีทาง บีบีสามารถสื่อสารความตั้งใจง่ายๆกับลินเล่ผ่านการเชื่อมโยงทางวิญญาณ ขณะเดียวกัน บีบีแยกเขี้ยวใส่เรโน จี๊ดจี๊ด มันร้องจี๊ด เสียงลั่นด้วยความหงุดหงิด เรโนจุปากด้วยความผิดหวัง เรโนข้าจะบอกความลับให้เจ้าอย่างหนึ่ง บีบีชอบกินเนื้อย่างมาก ถ้าในอนาคตเจ้าเลี้ยงเป็ดย่างหรือไก่ย่างมัน ข้าเชื่อว่ามันจะไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อเจ้านะ ลินเล่หัวเราะเมื่อเห็นตาของเรโนเป็นประกาย ได้เลย ทันใดนั้นเรโนขมวดคิ้วพลางหันหน้าไปหาเยล เยล ถ้าในอนาคตข้าเงินหมดเจ้า ให้ข้ายืมเงินบ้างได้ไหม เมื่อปู่ลุมมา ข้าจะคอยใช้คืนเจ้า ไม่มีปัญหา เยลพูดอย่างใจกว้าง พนันได้เลยว่าทุกคนยังไม่มีโอกาสเที่ยวชมสถานศึกษาเลยใช่ไหม ไปกันเถอะไปเดินเล่นกันเพื่อกระชับมิตรของพวกเราดีไหม จอร์จยิ้มพลางพูด สี่สหายจอร์จดูเป็นมิตรและหนักแน่นที่สุด เรโนเป็นเด็กที่สุดเยลเป็นเด็กหนุ่มเจ้าสำราญสำหรับลินเล่ในสายตาเด็กๆ อีกสามคนเขาลึกลับที่สุด จอมเวทสองสายธาตุสัมพันธ์ธาตุอยู่ในระดับยอดเยี่ยม และยังมีอสูรเวทคู่ใจอีกด้วย เขาช่างลึกลับจริงๆ สถาบันเอิญเต็มไปด้วย อาคารนับไม่ถ้วน มีอายุเป็นพันๆปีที่ด้านหน้าพวกเขา มีกระทั่งป้ายแนะนำ ในกลุ่มพวกเขาคนที่เด็กที่สุด อายุแปดขวบที่อายุมากที่สุดคือสิบขวบเด็กๆ จ้องมองชื่อที่มีชื่อเสียงทีละชื่อด้วยความเทิดทูน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประวัติของนักสู้ระดับเซียน ซึ่งเป็นเหตุให้หัวใจพวกเขาเต้นรัว พวกเขาทุกคนฝันว่าสักวันหนึ่งจะเป็นนักสู้ระดับเซียนให้ได้ แต่เสียงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆหูลินเล่ยังคงหัวเราะเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากไปกว่าเด็กรุ่นหลังที่มีแววเท่านั้น เจ้าผู้นี้แค่กำลังอวดฝีมือฆ่าหมีดำลายม่วงใช่ไหม นักสู้ระดับเซียนที่ฆ่าอสูรเวทระดับเก้าไม่ใช่อสูรเวทระดับเซียนก็เป็นได้แค่ระดับเซียนอ่อนหัดเท่านั้น ผู้จบสถาบันเอินหลายคนที่มีชื่อเสียงถูกเดลิน โคเวิร์ดวิจารณ์ยับ สี่สหายแห่งหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พร้อมกับหนูเงาบีบี เดินสำรวจไปทั่วสถานศึกษาช่วยเพิ่มความคุ้นเคยมากกว่าระดับพื้นฐานยามค่ำคืน ทั้งสี่คนไปที่โรงแรมที่ประดับตกแต่งหรู ซึ่งอยู่ใกล้ๆหอพัก และเลี้ยงฉลองให้กับพวกเขาเอง แต่แน่นอนทุกคนดื่มแต่น้ำผลไม้เท่านั้น วันรุ่งขึ้นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ โรงเรียนเปิดเทอม วันนี้ไม่มีชั่วโมงเรียนการเรียนทั้งหมด จะเริ่มในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ก็มีเพียงเข้าไปฟังคำแนะนำของโรงเรียน เพื่อให้ภาคเพียรอย่างหนัก กลุ่มเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี เต็มห้องประชุมพวกเขาไม่รู้จริงๆว่า ใครกำลังพูดกับพวกเขา เด็กๆหลายคน เริ่มฝันกลางวันเมื่อพิธีปฐมนิเทศเสร็จ ทุกคนแยกย้ายกันไปอย่างมีความสุข หลังจากอาหารเย็นสี่สหาย ชาวหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ทุกคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ภายในหอพัก และปรึกษากันเรื่องชั้นเรียน ที่นี่ง่ายมากๆ แค่เรียนวันละวิชาโอลินเล่ เป็นพวกสองสายธาตุนี่ดังนั้นก็ต้องสองวิชา เยละถอนหายใจ แต่สถาบันเอินสบายจริงๆ ถ้าเจ้าต้องการเข้าเรียนเจ้าก็ทำได้ ถ้าเจ้าไม่ต้องการ ก็ไม่ต้องเข้าเรียน จอร์จยิ้มอย่างใจเย็น เยลอย่าเพิ่งวางใจ แม้ว่าจะไม่มีข้อบังคับเป็นทางการสำหรับนักเรียน แต่ทุกๆปีจะมีการทดสอบความสามารถ ถ้าเพียงแต่เจ้ามีระดับพลังเพิ่มขึ้น เจ้าก็ได้รับผลการเรียนเพิ่มขึ้น ถ้าเจ้าไม่ฝึกฝนให้หนัก เจ้าตั้งใจจะอยู่ที่นี่ไปอีกร้อยปีเลยใช่ไหม ยิ่งกว่านั้น สถาบันเอินยังมีกฎว่า ถ้านักเรียนไม่กลายเป็นจอมเวทระดับหก ภายใน หกสิบ ปี เขาจะถูกไล่ออกโดยไม่มีการยกเว้น พออ่านกฎข้อบังคับมากมายของสถาบัน ที่ระบุไว้ในเอกสารแนะนำลินเล่พยักหน้าเงียบๆ แม้ว่าทางโรงเรียนจะไม่เข้มงวดกวดขันในการดูแลและอนุญาตให้นักเรียนไม่ต้องเข้าเรียนได้ถึง หกสิบ ปี ทันทีที่ถึงกำหนด หกสิบ ปี ถ้าท่านยังไม่กลายเป็นจอมเวทระดับหก ก็ต้องถูกไล่ออก ไล่ออกเหรอ เยลสะดุ้ง ถ้าข้าต้องถูกไล่ออกจริงๆ ผู้เฒ่าที่บ้านคงตีข้าตายแน่ๆ การถูกขับไล่ออกจากสถาบันเอิญจะมีผลตอบรับ ทำให้ถูกดูถูกดูแคลนจนเกินจะรับได้ ไม่มีผู้ใดยินดีจะแบกรับเอาไว้ ที่สำคัญที่สุด การได้รับการยอมรับให้เข้าศึกษาก็หมายความว่าพวกเขามีพรสวรรค์กันทุกคน การเรียนจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ ข้าสงสัยว่าพวกครูจะเป็นยังไง ถ้าพวกเขาไม่เก่งพอๆกับท่านปู่ลุงของข้าข้าคงมาโดยไม่ได้อะไร เรโนพึมพำ เรโนท่านปู่ลุงของเจ้าเป็นจอมเวทเหรอ ลินเล่ถามด้วยความตื่นเต้น แน่นอนในเส้นทางที่ยาวไกลจากจักรวรรดิโอเบรียนถึงสถาบันเอินปู่ลุมก็ได้เริ่มสอนเวทให้ข้าแล้ว เรโนพูดด้วยความภูมิใจ เมื่อลินเล่และสหายทั้งสามสนทนากัน พวกเขาทุกคนยิ่งรู้สึกตื่นเต้นเข้าไปอีก ชั้นเรียนเวทเดินไม่สำคัญขนาดนั้น เกี่ยวกับการทำความเข้าใจธาตุดินบรรดาครูในสถาบันเอินจะเทียบกับปู่เดลินได้ยังไง ชั้นเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือชั้นเรียนเวทธาตุลม สงสัยจริงว่าเวทธาตุลมจะเหมือนอะไรล่ะ วันนี้เริ่มมืดแล้ว แต่เสียงหัวเราะและสนทนาของเด็กทั้งสี่ยังคงดังอยู่ภายในหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อย่างต่อเนื่อง